ราชธานีประจำปีนี้นะคะ ก็ได้รับการผลักดันและสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาล ผ่านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทางรัฐบาลจะสนับสนุนและยกระดับประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นประเพณีระดับโลกต่อไป และที่สำคัญขอพลังของพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมและรับฟังนะคะ ขอให้ร่วมกันผลักดันอุบลเป็นประเพณีระดับโลกต่อไปค่ะ
และนี่คือความยิ่งใหญ่ความสวยสดงดงาม เทศกาลประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีครับหนึ่งเดียวในโลก ต้นเทียนพรรษา แกะสลักขนาดใหญ่จากชุมชน วัดพระธาตุหนองบัวนะครับมาแล้วครับ ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกัน
ขอบคุณค่ะที่ลดดอกเบี้ยให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่นำไปต่อยอด เอส เอ็ม อี นะคะสำหรับธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันค่ะ
ช่างทำเทียนนะครับนำโดยช่างสุวัฒน์สุทธิประภา ช่างสุสาครหวังดีนะครับ งบประมาณในการจัดทำต้นเทียนต้นนี้ พี่น้องบ่ต้องเดาครับหนึ่งล้านบาทครับ
บ่ต้องเว้าถึง
โอ
หนึ่งล้านบาทต้นเทียนต้นนี้สาธุครับพี่น้อง
้
สาธุ
สาธุครับ The can
Amazing Amazing
Yes, amazing, magnificent. วัดพระธาตุหนองบัว candles floats carving with the images depicting life of Lord Buddha, including five Buddhas of present era, with four Buddhas of being Kotama Buddha. Design incorporate various traditional Thai patterns such as กนก flame, กนกหัวนาคกนกขันโกดเอ่อกนกลายขด Design carved with sense of heavens, History of Buddha, ten Jataka or Chadok in Thai.
เลือกคุณภาพเลือกอัสสัมชัญ อัสสัมชัญอุบล